เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ที่พอดีผมเพิ่งไปถ่ายรถมือสองมานะครับ จากบุรีรัมย์นะครับ ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปสระบุรีปทุมนะครับ เลยแวะโคราชสักนิดนึง นะครับ เห็นบอกว่ามีรถบ้านนะครับ ราคา ถูกๆนะครับ หลายคันนะฮะที่เจ้าของเขาแจ้งมาเนาะว่ามีคนมาฝากขายใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเข้ามาดูนะครับ จากที่ดูเนี่ยผมเห็นเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม คันนะฮะที่ สภาพนะครับ แล้วก็ราคามันพอจับต้องได้ คือนอกนั้นเนี่ย มันยังดูแรงๆอยู่เนาะอย่างคันที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับ เป็นตัว วิโก้แชมป์นะครับ สองจุดห้า อี นะครับ ปี สองพันสิบสอง เริ่มจากภายนอกก่อนเลยนะครับเนี่ยฮะอย่างฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็ สวยนะครับ จริงๆผมแทบไม่อยากจะรีวิวอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผม รู้นะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถ ใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับ ประมาณแสนกว่าโลไม่ถึงสองแสนโลนะครับ แล้วก็ โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้จักกับเจ้าของเขาประมาณนึงอยู่เหมือนกันนะนะครับคันนี้ก็คือเป็นรถเดิมๆรถบ้านเดิมๆที่ใช้งานมาน้อยจริงๆนะครับ มือต่อมือจริงๆนะครับ กระจังหน้าสวยครับ เดิมโรงงานหมดเลย ไฟก็ใช่นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเหลืองนิดหน่อยเนาะยังไม่ได้ขัดนะครับ กันชนหน้าตามนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะแม็กยาง แม็กยางสวยมาก นะครับ ตามนี้เลยนะครับ น่าจะถูกใจนะครับหลายๆท่านอยู่เหมือนกันนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานเนาะ สีนะครับตัวรถค่อนข้างเดิมนะครับ สีสวยมากนะครับ ไม่มีตำหนิเนื้อสีบางนะครับ นะยางซีรีส์เดียวกันหมดเลยนะสี่ล้อนะครับทั้งแม็กทั้งยางเลยตามนี้เลยนะฮะ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ รถบ้านนะฮะที่มีความพร้อมใช้งานนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับวิโก้แชมป์ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ เรื่องช่วงล่างไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่แทบจะไม่ได้บรรทุกหนักอะไรมากมายนะคันนี้แชสซีสวยแหนบสวยนะครับ ก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ก็มีรอยเจาะนะครับ ตรงแม็กมาประมาณนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ประตูปิดเปิดง่ายดีนะครับ นี่เลยตามนี้เลย ภายในสวยมากนะครับคันนี้ผมบอกก่อนเลยนะฮะเดิมจัดจับ นี่ฮะ ทางด้านตัว Open Cab นะครับ ก็ปิดเปิดง่ายนะครับ สลักไม่มีงอนะครับ เสาเสายังอยู่ จุดของเขาเลยนะครับ ก็มีมาร์กโรงงานติดอยู่นะครับ ปิดเปิดง่ายไม่มีกระพือนะครับ ห้องโดยสารทางด้านแคปสวยนะ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็มีรีวิวรถบ้านไปคันหนึ่งนะสำหรับวีโก้แชมป์นะครับ แต่คันนั้นเนี่ยเหมือนกับ จะขายไปแล้วนะ จากที่ผมรีวิวนะครับ คันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เคยขอไว้นะครับสำหรับวีโก้แชมป์นะครับ ก็ ถ้าเจอก็จะรีวิวเรื่อยๆนะครับให้ได้ดูนะเปรียบเทียบกันไปนะครับ ในแต่ละพื้นที่ราคาก็ต่างๆกันไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถด้วยประมาณนั้นนะครับ สำหรับคันนี้เดี๋ยวผมขอพูดก่อนเลยนิดนึงนะครับ ราคาเนี่ยเรื่องราคาเป็นราคาตลาดเนาะราคาตลาดทั่วไปเลยนะครับส่วนราคาจัดไฟแนนซ์ก็อยู่ประมาณเครดิตดีๆก็สามเกือบสี่สิบอะนะฮะอยู่ที่เครดิตส่วนตัวเนาะตีไปสี่สิบกลมๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ราคาตลาดจะขายกันอยู่ประมาณ สามสิบต้นสามสิบกลางนะครับก็แล้วแต่สภาพด้วยนะครับว่าจะเจอสภาพไหนส่วนคันนี้อยู่ในเรทสามสิบกลางนะครับก็พูดคุยต่อรองได้ถ้าใครสนใจนะสำหรับคันนี้โอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เขาพร้อมใช้งานประมาณไหนไปดูครับนี่ครับก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับของ Vigo Champ คันนี้เนาะ เบื้องต้นเลยนะครับ ก็เดิมหมดนะฮะนี่น็อตแก้มนะครับ สังเกตดูได้นะครับไม่มีขยับเลยนะครับแต่ก็จะมีฝุ่นหน่อยๆนะผมว่า อาจจะนะน่าจะยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำนะครับเนี่ยแต่ก็ดูดีอยู่นะฮะเนี่ยครับก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรนะครับแต่ว่า เอ่อโอเคแหละเนี่ยฮะตะเข็บนะครับสังเกตดูได้นะครับพวกตะเข็บ ของตัวฝากระโปรงนะครับไม่ผิดรูปนะครับ ไม่ย่นไม่ยู่นะครับแล้วก็ตัวฉนวนกันความร้อนนะครับยังโอเคอยู่ ด้านภายในนะครับทางด้านนี้เช่นกันนะแก้มซ้ายแก้มขวาเหมือนกันหมดนะ น็อตไม่มีขยับนะครับคานหน้าเดิมนะครับนี่ mark เดิมนะครับเพจเดิมหมดเลยตามนี้เลยนะครับ ก็ติอย่างเดียวเลยนะครับไฟหน้าเหลืองแค่นั้นเองนอกนั้นโอเคนะฮะสวยอยู่ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับจากเจ้าของการันตีมาแล้วก็จากที่ผมดูนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยมันจะชัดมากน้อยขนาดไหนแต่ผมการันตีให้เลยนะณตรงนี้เนี่ย คือฝาเครื่องนะครับไม่มีขยับนะครับแล้วก็เอ่อพวกน็อตเขาเรียกอะไร mark นะครับ mark จุดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตรงเครื่องยนต์เนี่ยก็คือเป็น mark เดิมโรงงานนะครับยังติดอยู่เลยนะครับในหลายๆจุดนะครับบางส่วนอาจจะมีหลุดลอกไปบ้างนะครับตามความร้อนเนาะของเครื่องยนต์แต่ว่าบางส่วนก็ยังชัดอยู่เนาะประมาณนั้น นะครับก็ถือว่าโอเคนะผมว่าดูดีอยู่ นี่ตามนี้เลยด้านนี้ก็เช่นกันนะทางด้านรางนะครับรางหัวฉีดก็ โอ้ปลั๊กก็ ดูดีอยู่นะผมว่าเอ๊ะเหมือนเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าเอ้ยยังครับก็ปลั๊กเดิมเนาะ นะครับพวกท้ายรางนะครับของเดิมโรงงานตามนี้เลย นะครับมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับก็ดูดี ในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับขนาดไม่ได้ล้างเนาะตามนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ อยู่ในเกณฑ์รถบ้านนะครับที่มีความพร้อมใช้งานในระดับหนึ่งเลยนะครับอีกครั้งนะครับเป็นรถแบรนด์ตลาดด้วยถ้าใครสนใจนะครับจริงๆถ้าเครดิตดีเนี่ยตัวนี้มันฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับก็จัดได้สูงสุดน่าจะ เอ่อเจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับแต่ก็เบื้องต้นก็ รายงานนะครับแล้วก็รีวิวตามสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับส่วนเรื่องราคาอย่างที่ผมบอกนะครับก็ผมไม่ใช่เจ้าของนะครับยังไงก็ลองมาพูดคุยต่อรองกันดูนะครับมาลองขับหรือว่าพูดคุยต่อรองกับทางเจ้าของอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูคันถัดไปนะครับว่า มีคันไหนที่พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็น่าใช้บ้างนะครับสำหรับรถบ้านในเขตตรงนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมบอกไปว่ามี สองถึงสาม คันนะครับคันนี้เป็นตัว D-Max Highlander นะครับในโฉมของ Cab นะครับปี ศูนย์เจ็ด เรียกว่า Highlander โฉมที่สองแล้วกันเนาะไฟเขาหลามนะครับคันนี้ก็ราคาตลาดทั่วไปนะครับ สองแสน กลางๆเนาะไปหาสองปลายๆนะครับก็ทั่วไปก็ราคานี้นะครับบางร้านที่เจอก็มี สองแสน ต้นเนาะแต่คันนี้นะครับพิเศษคือรถค่อนข้างเดิมมากๆนะครับแล้วก็มีความเออเขาเรียกอะไรยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ยฮะ ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็โอ้โหเบาะนะฮะนี่อย่างกับ X Series นะครับ เป็นไงล่ะ <laughs> นะครับก็ได้อารมณ์นะดูดีไปอีกแบบหนึ่งมันอยู่ที่คนจะมองนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบเนาะสีประมาณนี้นะครับก็ภายในดูดีนะผมว่าคอนโซลนะครับเนี่ยฮะทุกอย่างโอเคนะ ช่องแอร์คอนโซลทุกอย่างดูดีเลยนะครับภายนอกนะครับสีก็ค่อนข้างสวยนะครับ เนื้อสีค่อนข้างเนื้อสีค่อนข้างบางด้วยนะครับเนี่ย สวยจัดเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะฮะที่สำคัญนะครับแม็กยางใหม่เลยนะครับคุ้มแน่นอนนะครับสเปคนี้ก็น่าจะมีประมาณ หมื่นกว่าบาท สองหมื่น ได้อยู่นะครับประมาณนั้นนะ นี่ฮะตามนี้นะครับเจ้าของแจ้งว่ารถ ใช้งานมาไม่เยอะด้วยนะครับ อ่าตามนี้ก่อนมีตำหนินิดเดียวนะครับคือตรงรอยแม็กนะครับมีรอยเจาะมาแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็คันนี้ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่มีตำหนิแล้วนะครับค่อนข้างสวยอยู่ นี่ฮะประมาณนี้มันได้เหยียบยังสมบูรณ์อยู่นะดูสวยมากเลยนะครับ ด้านฝั่งคนขับล่ะโอเคประตูปิดเปิดง่ายนะเสียงค่อนข้างบางนะ นี่ประมาณนี้ เนี่ยจริงๆเสียดายนะผมกุญแจนะครับเจ้าของเอ่อที่ดูแลนะครับไปซื้อของนะครับไม่อยู่ก็เลยไม่ได้เอามาบิดให้ดูนะครับคันนี้ก็เห็นบอกว่าวิ่งมาไม่เยอะเหมือนกันประมาณเอ่อสองแสนโลนะครับบวกลบนิดหน่อยว่างั้นเจ้าของก็จำไม่ได้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า นะครับของเอ่อ Highlander คันนี้นะครับเบื้องต้นนะผมดูจากแก้มก่อนนะแก้มโอเคนะครับเดิม โรงงานสติกเกอร์ยังอยู่นะครับการันตีเลยโอ้ยเสียงบางมาก นะฮะ เห็นเจ้าของบอกว่าคือรถเดิมมากๆนะคันนี้เพจเดิมด้วยนะครับ คานเดิมนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มเลย นะครับค่อนข้างสวยเนาะ แก้มซ้ายก็เหมือนกันนะตะเข็บน็อตโอเคครับไฟหน้าเดิมโรงงานด้วยนะ นี่ฮะเครื่องนะผมซูมให้ดูเนาะ คือ ด้วยความที่เขาบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานมาไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ ใช้แบบนิดหน่อยนะครับเนี่ยฮะสังเกตดูนะฮะว่า นะครับตะเข็บ หัวน็อตยังคมนะครับแล้วก็ไม่มี คราบเยิ้มเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับทางด้านนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยฮะดูดีมากๆนะครับสำหรับรถปีพูดถึงก็เก่าแหละปีเก่าประมาณนี้นะแต่ว่า เจ้าของดูแลดีนะครับแล้วก็ ใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับอย่างฉนวนกันความร้อนนะครับ ตะเข็บนะครับขอบฝากระโปรงนะฮะก็เดิมหมดเลยค่อนข้างสวย นะครับก็อยู่ที่พิจารณานะครับถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับก็ลองโทรติดต่อพูดคุยนะครับกับทางเจ้าของดูนะครับถ้าถามผมส่วนตัวมองว่ารถคันนี้นะครับ ภายในสวยนะครับภายนอกสวยนะครับช่วงล่างดีด้วยนะครับก็ลองขย่มดูแล้วก็โอเคนะครับได้แม็กได้ยางครับประมาณนี้ ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเครื่องยนต์ยังดูดีด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานค่อนข้างน้อยเนาะในราคาตลาดนะย้ำนะครับเป็นราคาตลาดไม่ได้ถูกหรือว่าไม่ได้แพงนะครับเพราะว่าตัวนี้จากที่ผมสอบถามกับไฟแนนซ์นะครับก็จัด อยู่ประมาณ สามแสนนะสำหรับใครที่เครดิตดีนะครับจัดได้ สามแสน ส่วนคันนี้นะครับเห็นก่อนหน้านี้นะครับเจ้าของแจ้งคร่าวๆนะครับว่าถ้าเราจัดเต็มราคานะครับผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะสำหรับ Highlander Cab คันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับตามนี้เลยโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูคันถัดไปนะครับว่าสภาพกับราคาเขาไปได้ไหมสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นคันสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับ คันนี้เป็น D-Max นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ ปี ศูนย์หก นะครับ ก็ อีกเหมือนเดิมนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นรถบ้านเนาะเป็นรถบ้านที่เขาเอามาฝากขายฝากรีวิวอะไรกันนะครับแถวๆนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างสวยนะครับเป็นรถกระบะบ้านเดิมๆอีกเช่นกันนะครับซึ่งใช้งานมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะฮะเสียงคือใสมากนะครับแล้วก็ยางนะครับยังใหม่อยู่เลยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย นะครับมาปลายปีหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเช็คอีกทีน่าจะใช่นะฮะ โอเคนะครับก็ยางยังดูดีอยู่นะครับดอกยางเต็มๆเลยนะครับแม็กก็ลายนี้นะถ้าใครสนใจนะครับภายในนะครับคันนี้ไม่ขี้เหร่นะครับก็ค่อนข้างเดิมๆนะครับสวยๆอยู่ นะครับเนี่ยฮะ บานประตูนะครับเบาะที่เป็นกำมะหยี่ คือสะอาดมากนะครับผมบอกเลยสะอาดจัดๆนะฮะตามนี้เลยนะฮะเนี่ย แต่คันนี้วิ่งมาอ่าจะว่าไปก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ สองแสนกว่าโลนะครับเรียกว่า สองแสน ปลายเลยนะสำหรับ เอส แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับข้อดีของคันนี้นะครับก็มีเอ่อเครื่องเสียงมาให้นะเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับแบบนี้เนาะ มีเครื่องเสียงแบบนี้มานะอยู่ที่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมองว่าเอ่อมันโอเคไหมรับได้ไหมนะครับกับเอ่อเครื่องเสียงที่เขาติดรถมา นอกนั้นนะครับคันนี้นี่แชสซีสวยนะครับช่วงล่างยังดีนะครับเครื่องยนต์ดีด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะด้านหลังบางนะครับ อืมสวยนะครับคือเหมือนกับรถเขาอ่าเพิ่งอาบสีมาได้ไม่นานนะเพราะว่าสียังดูฉ่ำอยู่เลย นะครับประมาณนั้นนะฮะ คือมีทำสีอะไรครับแต่ผมคิดว่าไม่ได้ทำอะไรหนักนะเพราะว่าเนี่ยครับเสียงมันค่อนข้างบางนะฮะมันไม่มีตำหนินะ ทางด้านนี้ล่ะ โอ้ประตูปิดเปิดแบบง่ายมากนะครับดูดีนะ นะครับตามนี้เลยพวงมาลัยเดิมนะครับอยู่ครบหมด รถค่อนข้างสวยนะครับแล้วกันรอยนะครับโอ้โหดูดิสวยจัดเลยนะครับ นี่ฮะ ค่อนข้างพร้อมใช้งานนะสำหรับเอ่อ ดีแม็ก คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับว่าเครื่องยนต์เขามีตำหนิอะไรไหมนะครับพร้อมใช้งานขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับสมห้องเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับของ คันนี้นะครับ โอ้โห แก้มนี่บางนะครับแต่มีการแกะถอดนะฮะเนี่ย มีการแกะถอด แก้มออกมาน่าจะทำสีนะแต่เนื้อบางมากนะครับเนี่ยฮะ มีการทำสีใหม่นะครับรอยหัวน็อตมีการแกะนะฮะ แต่ดูแล้วมันไม่น่าจะมีการชนหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยฮะเพราะว่าตัวด้านในนะครับก็ ก็ยังปกตินะครับเนี่ยฮะพวก หมุดยึดไอ้อะไรพวกนี้นะครับถ้ามันชนแรงมาลึกมานะครับไอ้ตัวนี้จะยุบด้วยนะครับก็โอเคยังอยู่ในรูปปกตินะครับไม่ได้ชำรุดอะไร นะครับอีกทั้งคานหน้าก็ คานเดิมโรงงานนะครับเนี่ย ตามนี้เลยนะครับ เพจเดิมด้วยนะครับ โอเคเพจเดิมโรงงานนะครับ แก้มซ้าย แก้มซ้ายเหมือนกันนะมีรอยแกะนะครับแต่ว่าบางนะ เดี๋ยวดูก่อนโอเคนะครับเนี่ยฮะ ข้างในนะครับไม่มีย่นไม่มียู่นะฮะก็ น่าจะเป็นการถอดทำสีแหละผมว่านะครับเพราะ จากที่สันนิษฐานดูนะครับถ้าชนนะฮะมันจะข้างในต้องบุบด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้บุบเนาะ เครื่องยนต์นะครับจากที่ดูนะฮะไม่เยิ้ม ค่อนข้างสะอาดแต่นะครับแต่ว่ามีการแกะ นะครับแกะทำมาแล้วเนาะประมาณนั้น นะครับ หม้อน้ำเดิมจริงๆสันนิษฐานนะครับถ้าแกะอย่างนี้ น่าจะเป็นการ ผมว่านะถ้าไม่ทำวาล์วนะครับก็ เอ่อปะเก็นอะไรพวกเนี้ยนะครับ สายพานคันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยโอเคฮะน่าจะไม่ได้มีผลหรือว่ามีปัญหาใดๆกับเครื่องยนต์คันนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันอุบัติเหตุเช่นฝากงฝาโก้งอะไรเงี้ยนะครับหม้อน้ำก็คงจะไม่ใช่หม้อน้ำเดิมนะฮะอันนี้ก็หม้อน้ำเดิมนะครับก็ ดูแล้วนะฮะไม่ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผมว่านะสันนิษฐานไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มี เพิ่มเติมจุดหนึ่งนะครับก็คือ ใส่หม้อน้ำมีเนียมเพิ่มมาอีกหนึ่งใบนะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมครับนี่ฮะเนี่ยจะใส่เหมือนอินเตอร์นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับก็เป็นแม่น้ำมีเนียมเสริมขึ้นมานะครับหนึ่งลูก ประมาณนั้นนะครับผ่านไปนะครับสำหรับเครื่องยนต์ก็อยู่ที่พิจารณานะครับส่วนเรื่องราคานะครับคันนี้เนี่ยเดิมจริงนะครับเจ้าของตั้งใจอยู่ที่สองสามนะครับแต่ว่ามีการทำสีไปอะไรไปมีการ maintenance ชุดใหญ่เลยนะครับรวมไปถึงเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็เลยต้องการที่สองห้านะครับราคานี้ก็เป็นราคาตลาดซื้อได้ไหมก็ซื้อได้แหละนะครับแต่ก็อยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังนะครับจะพิจารณาแล้วก็ พูดคุยนะครับต่อรองกันอีกทีนึงกับทางเจ้าของเนาะส่วนผมก็จะทำหน้าที่รีวิวได้ประมาณนี้นะครับครบถ้วนบ้างไม่ครบถ้วนบ้างนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กับทางช่องด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ขอเข้ามานะครับยี่ห้อไหนรุ่นไหนเนี่ยพยายามจะรีวิวให้ครบ ทุกพื้นที่นะครับที่สามารถไปได้นะครับถ้าไงฝากไว้ด้วยครับกับคลิปรีวิวรถบ้านนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ